วิชาเสือเย็น หมู่บ้านพญาเสือ ผู้ใหญ่โต้งเป็นผู้ใหญ่บ้านหนุ่มวัยกลางคน หน่วยก้านดี รูปร่างดี หน้าตาหล่อเหลา เป็นที่หมายปองของสาวน้อยสาวใหญ่ทั้งหมู่บ้าน และที่สำคัญผู้ใหญ่โต้งยังมีวิชาอาคมอีกด้วย จึงเหมาะอย่างมากสำหรับการทำหน้าที่เป็นผู้นำในหมู่บ้านไกลปืนเที่ยง ซึ่งหมู่บ้านที่ผู้ใหญ่ปกครองอยู่นี้ มีทั้งคนจนและคนรวยปะปนกันเป็นเรื่องธรรมดา แม้จะเป็นหมู่บ้านห่างไกล แต่ก็อยู่ร่วมกันด้วยความสงบสุขเรื่อยมา อยู่มาคืนหนึ่ง นายเหิมซึ่งเป็นลูกบ้านในหมู่บ้านแห่งนี้ และมีอาชีพเป็นพ่อค้า เขามีฐานะค่อนข้างร่ำรวย ได้ร้องเอะอะโวยวายขึ้นมากลางดึก เพราะมีโจรปีนขึ้นมาในบ้าน พวกมันสวมหมวกไหมพรมปิดบังใบหน้า มีอาวุธครบมือ ข่มขู่จะเอาทรัพย์สินของมีค่าของนายเหิมไป นายเหิมที่ไม่ทันตั้งตัว ได้แต่ปล่อยให้โจรเอาทรัพย์สินไปต่อหน้าต่อตา เมื่อพวกมันกระโดดลงจากบ้านแล้ว จึงคิดขึ้นมาได้ว่าในบ้านมีปืน เขารีบหยิบปืนแล้ววิ่งไล่ตามพวกโจร พร้อมตะโกนบอกคนทั้งหมู่บ้านให้ช่วยตามจับ ช่วยด้วย ช่วยด้วย โจรขึ้นบ้านฉัน ใครก็ได้ ช่วยจับโจรพวกนั้นที คนทั้งหมู่บ้านแตกตื่น แต่ก็สามัคคีกันเป็นอย่างดี ต่างพากันวิ่งไล่โจร แม้จะถูกพวกโจรยิงปืนสวนกลับ แต่ก็ไม่มีใครกลัว ระหว่างนั้นผู้ใหญ่โต้งได้ทราบเรื่อง ก็ได้ออกตามไล่ล่าอย่างกระชั้นชิด แกวิ่งเร็วมากจนชาวบ้านตกใจ ราวกับเขาไม่ใช่คน แต่ที่เขาทำแบบนี้ได้ เพราะเขามีวิชาอาคมนั่นเอง ผู้ใหญ่วิ่งไล่โจรไปถึงชายป่า หนึ่งในพวกโจร3 คนก็ได้หันกลับมาสาดกระสุนยิงมารัวๆ ผู้ใหญ่โต้งรีบกระโดดหลบใต้พุ่มไม้จนนิ่งเงียบ โจรไม่แน่ใจว่าผู้ใหญ่โต้งตายแล้วหรือไม่ จึงรีบเข้ามาดู เฮ้ย มันตายหรือยังวะ ก็ยิงซ้ำไปสิวะ จะได้ตายสมใจปะโถ โจรคนแรกกำลังจะรัวปืนอีกรอบ แต่อยู่ๆก็มีชายร่างกายกำยำ มีลายพาดกลอนทั่วตัว ในตาสีเหลืองทอง ลำตัวมีอักขระยันสีทองเปล่งประกายทั้งลำตัวและใบหน้า มันกระโดดออกมาจากพุ่มไม้ ตะปบเข้าที่ร่างกายของโจร ทำให้พวกโจรเสียหลักล้มบาดเจ็บ ทรัพย์สินกระจัดกระจายเต็มพื้น เสือในร่างคนตัวนั้นกระโดดไล่โจรทั้ง3 คนไปได้สำเร็จ นายเหิมซึ่งเป็นเจ้าของทรัพย์สินตามมาทัน เห็นร่างครึ่งคนครึ่งเสือตัวใหญ่ยืนอยู่ตรงนั้นพอดี ด้วยความกลัวคิดว่ามันจะเข้ามาทำร้ายตน และตนไม่อาจเอาทรัพย์สินออกมาได้ จึงยิงปืนใส่มันไปหนึ่งนัด โดนต้นแขนของมันจนเลือดไหลกระจาย มันได้กระโดดหายไปในความมืด นายเหิมเจ้าของทรัพย์จึงรีบเข้าไปเก็บทรัพย์สินของตน แล้วกลับบ้านในทันที เช้าวันต่อมามีข่าวจากผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน แจ้งว่าผู้ใหญ่โต้งถูกยิง นอนซมอยู่ในบ้าน ทุกคนต่างก็เข้าไปเยี่ยม เช่นเดียวกับนายเหิมที่คิดว่าผู้ใหญ่บ้านน่าจะถูกโจรยิงจากการวิ่งไล่จับโจร เป็นไงบ้างครับผู้ใหญ่ ก็เจ็บบ้างเป็นธรรมดานะแต่ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวก็หาย นายเหิมดูรอยกระสุนปืน ก็ทำให้เขาตกใจเป็นอย่างมาก เพราะในคืนนั้นเขายิงเสือตนนั้นตรงตำแหน่งเดียวกัน แล้วรอยกระสุนนี้ก็น่าจะเป็นกระสุนจากปืนเขา นายเหิมเก็บความสงสัยเอาไว้ในใจ แล้วคิดไปเองว่าผู้ใหญ่โต้งมีวิชาอาคม อาจจะกลายร่างเป็นเสือเพื่อช่วยพวกโจรแล้วเอาเงินส่วนแบ่งก็เป็นได้ แต่โชคไม่ดีที่ในคืนนั้นชาวบ้านช่วยกันตามไล่ล่าทำให้โจรทิ้งทรัพย์สินเอาไว้ นายเหิมได้กลับไปปรึกษากับนายจันซึ่งเป็นเพื่อนบ้านใกล้กัน ฮะอะไรนะ เอ็งคิดว่าผู้ใหญ่โต้งเป็นเสือจริงๆเหรอวะ เอ็งตาฝาดหรือมั่วหรือเปล่า ก็จริงนะสิวะ ฉันเห็นมากับตา ยิงมากับมือ แล้วผู้ใหญ่โต้งเนี่ยเป็นคนมีวิชาอาคมไม่ใช่เหรอวะ ได้ยินว่าเคยเรียนวิชาเสือเย็นมาก่อนกับครูทางเหนือนู่น ก็จริงอยู่ แต่ผู้ใหญ่แกจะร่วมมือกับโจรทำไม มีแต่เสียกับเสีย ไม่เห็นมีประโยชน์อะไรเลยนะเว้ย ก็นั่นนะสิ ถ้าไม่ร่วมมือกับโจร ป่านนี้ผู้ใหญ่คงจะจับโจรได้แล้วล่ะมั้ง คงไม่ปล่อยให้มันหนีไปหรอก กลัวโจรจะซัดทอดมากกว่าหากจับได้ เนอะ มันก็น่าสงสัยเหมือนกันนะ เพราะผู้ใหญ่ก็ไม่ใช่คนมีฐานะร่ำรวยอะไร มีดีแค่การศึกษา เป็นคนภูมิฐานหน้าตาดี และมีความกล้าเท่านั้น สองคนเริ่มไม่ไว้ใจผู้ใหญ่โต้ง พวกเขาจึงรวมหัวกัน เพื่อกระชากหน้ากากผู้ใหญ่ออกมาให้ได้ เพราะถ้าเป็นอย่างที่พวกเขาคิดเอาไว้ ผู้ใหญ่โต้งก็สมควรออกจากตำแหน่ง ไม่ควรเป็นผู้นำหมู่บ้านอีกต่อไป ว่าแล้วนายเหิมกับนายจันก็วางแผนให้ลูกน้องไปประกาศทั่วหมู่บ้านของตน และหมู่บ้านข้างเคียง ว่าตนเองนั้นโชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ ตอนนี้ได้เบิกเงินมาไว้ที่บ้านจำนวนหลายล้านบาท นายเหิมยังให้ลูกน้องไปปล่อยข่าวว่าเขาจะไปต่างจังหวัด คงไม่อยู่บ้านอีกหลายวัน ข่าวลือนี้ไปถึงหูพวกโจรที่ซ่อนตัวอยู่บริเวณใกล้เคียง ทำให้พวกมันตาโต และคิดว่าจะมาปล้นบ้านของนายเหิมอีกให้จนได้ พอถึงวันที่นายเหิมได้บอกกับลูกน้องว่าจะไปค้างที่ต่างจังหวัด หากแต่ตัวเขาเองกลับซ่อนตัวอยู่ภายในบ้านเพื่อต้องการรู้ความจริง กลางดึกสงัดของคืนนั้น โจรทั้งสามคนกลุ่มเดิม สวมหมวกไหมพรมพร้อมอาวุธปืน บุกเข้ามาในบ้านของนายเหิม มันเข้ามาค้นทรัพย์สินภายในบ้าน แต่กลับไม่เจออะไรเลย อะไรวะ นี่พวกมันหลอกเราหรือเปล่าวะเนี่ย นั่นนะสิ แม้แต่เงินสักแดงเดียวยังไม่มีเลยเว้ย ระหว่างนั้นเหิมกับจันได้ออกมาจากที่ซ่อนพร้อมกับปืน เฮ้ย ไอ้พวกโจร อยู่เฉยๆ ถ้าไม่อยากเป็นไข้โป้ง พวกแกถอดหมวกออกมาเดี๋ยวนี้ พวกเอ็งหลอกข้างั้นเหรอสารเลวเว้ย เหล่าโจรไม่ยอม มันกระหน่ำยิง แต่ทั้งคู่กลับหลบได้ทัน ผู้ใหญ่โต้งที่นอนอยู่ชานหน้าบ้านและยังไม่หายดี ได้ยินชาวบ้านมาบอกว่า ตอนนี้มีโจรขึ้นบ้านนายเหิมอีกแล้ว ผู้ใหญ่โต้งตะเกียกตะกายออกไป ทั้งที่ตัวเองยังเจ็บอยู่ พอไปถึงบันไดบ้านของนายเหิม เสียงปืนก็ดังสนั่นไม่หยุด ผู้ใหญ่โต้งจึงรีบเข้าไป ภาพตรงหน้าคือโจรกำลังจะยิงนายเหิม ผู้ใหญ่โต้งพนมมือ ร่ายคาถากลายร่างเป็นเสือเย็น ซึ่งมีลักษณะเป็นครึ่งคนครึ่งเสือโคร่งขนาดใหญ่ กระโดดเข้าใส่พวกโจรเพื่อขัดขวางไม่ให้ทำร้ายนายเหิม โจรตกใจมากที่เห็นผู้ใหญ่กลายร่างเป็นเสือเย็น ผู้ใหญ่มันมีวิชาเสือเย็นเหรอเนี่ย เอ้ยจะเสืออะไร มันก็กลัวลูกปืนกันทั้งนั้นแหละ ยิงเข้าไป อย่าหยุด เหล่าโจรร้ายยิงปืนสวนไป เสือเย็นกระโดดใส่จนโจรเสียหลักล้มลง เหิมกับจันรีบเข้ามาจัดการกับพวกโจรเอาไว้ได้ แล้วกระชากหน้ากากพวกมันออกมา ก็ทำเอาเหิมถึงกับตะลึง เพราะโจรสามคนที่ว่านั้นก็คือลูกน้องที่เคยทำงานกับเขานั่นเอง แต่ถูกไล่ออกเนื่องจากคนเหล่านั้นมันโกงเงิน เฮ้ยไอ้พวกนี้เลี้ยงเสียข้าวสุกจริงๆแกนะแก ผู้ใหญ่โต้งเห็นว่าเหตุการณ์สงบแล้วจึงจำแลงกายกลับคืนเป็นร่างคนตามปกติ แม้ที่แขนของเขาจะมีแผลเก่าแต่เขาก็ยินดีมาช่วยให้ลูกบ้านปลอดภัย นายเหิมกับนายจันเสียใจมากที่เข้าใจผู้ใหญ่โต้งผิดไป จึงเข้ามากราบขอขมา คือว่าพวกผมก็คิดว่าผู้ใหญ่เป็นพวกเดียวกับโจรซะอีกผมขอโทษด้วยจริงๆนะ ไม่เป็นไรหรอกนายเหิม คนเราย่อมผิดพลาดกันได้ แล้วทำไมผู้ใหญ่ถึงไม่ใช้ปืนจัดการพวกมันล่ะทำไมถึงต้องใช้วิชาเสือเย็น ผู้ใหญ่โต้งเล่าว่าสมัยที่ยังเป็นวัยรุ่นเขาเคยทำปืนของพ่อลั่นใส่พี่ชายจนบาดเจ็บ ทำให้เขาหวาดกลัวการใช้ปืนจนมาถึงตอนนี้ แต่สำหรับวิชาเสือเย็นนั้นเขาตั้งใจร่ำเรียนกับครูบาอาจารย์เอาไว้เพื่อช่วยเหลือคน โดยเฉพาะหากปฏิบัติตนให้ถูกต้องให้ถูกหลักวิชาแล้ว ย่อมไม่มีวันที่ของจะเข้าตัว เมื่อเขากลายร่างเป็นเสือเย็นแล้วก็สามารถกลับคืนมาเป็นคนได้เหมือนเดิม นับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาหมู่บ้านไกลปืนเที่ยงแห่งนี้ก็กลับมาสงบสุขอีกครั้ง และเปลี่ยนชื่อหมู่บ้านเป็นหมู่บ้านพญาเสือ ภายใต้การดูแลของผู้ใหญ่โต้ง ที่คอยดูแลสอดส่องเพื่อไม่ให้เกิดอันตรายกับหมู่บ้านของเขา แล้วเขาหวังว่าจะใช้วิชาเสือเย็นเพื่อคอยช่วยเหลือดูแลผู้คนในหมู่บ้านของเขา และรักษาศีลอยู่ตลอดเวลานั่นเอง แล้วคุณล่ะเชื่อหรือไม่ว่า วิชาเสือเย็นนั้นมีอยู่จริง ในโลกนี้ยังมีวิชาและอวิชาอยู่มากมาย มีใครเคยได้ยินเรื่องไหนที่น่ากลัวแล้วอยากให้เราเอามาทำ Comment กันมาได้เลยนะครับ ถ้าเรื่องไหนน่าสนใจ ทางเราจะนำมาให้ได้รับชมกันอย่างแน่นอน ขอบคุณครับ คลิปนี้เพื่อนๆชอบกันไหมครับ ฝากกดติดตามพวกเรากรุผี 3D ทั้งใน Facebook และ YouTube ด้วยนะครับ อยากให้เราทำคลิปอะไรต่อไป Comment มาได้เลยครับ ฝากช่วยแชร์คลิปนี้กันเยอะๆนะครับ ทีมงานจะตั้งใจทำและพัฒนาช่องกรุผีต่อไปเรื่อยๆครับ ขอบคุณครับ